สวัสดีครับนักเรียนทุกคนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้เราจะมาสนใจเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ในหัวข้อแรกเลยนะครับ เตรียมความพร้อมซึ่งอ้างอิง หรือใช้ประกอบคู่กับหนังสือสสวทเล่มที่ 2 บทที่ 4 จะดีมากๆนะครับ เราก็มาเริ่มกันทันทีเลยนะครับ เตรียมความพร้อมในแบบฝึกหัดแรกนะครับ จับคู่ AB ที่มีผลลัพธ์เท่ากันนะครับ ทีนี้เราสนใจที่ A ก่อนนะครับ สนใจที่ A ก่อน แล้วเราค่อยสนใจที่ B นะครับ แล้วก็มาจับคู่กันนะครับ 48 คูณ 2 หารด้วย 12 ความหมายตรงนี้นะครับ 48 คูณ 2 หารด้วย 2 หมายความว่าอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ตรงนี้นะครับนักเรียนสังเกตนะครับ 48 คูณด้วย 2 หารด้วย 12 นะครับ ทีนี้ตรงเครื่องหมายหารสนใจที่ตรงเครื่องหมายหารนะครับ คุณครูก้มหน้านี้อันนี้หมายถึงคุณครูกำลังเขียนบน iPad อยู่นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ 48 นะครับ คูณด้วย 2 แล้วก็หารนะครับด้วย 12 อันนี้คือเครื่องหมายหารนะครับ คือเครื่องหมายหาร เขียนในรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นส่วนตัวนี้นะครับ นักเรียนสามารถเขียนได้ 2 แบบก็คือแบบที่ 1 ก็คือ 48 ส่วนด้วย อันนี้จะหมายถึงส่วนด้วยนะครับ ส่วนด้วยหรือหารด้วยก็ได้นะครับ เราจะเขียนตรงนี้นะครับ หารด้วย เรียกแบบนี้ก็ได้ หรือส่วนด้วยนะครับ จะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ 12 แล้วก็คูณด้วย 2 นะครับ อันนี้คือรูปแบบที่ 1 ในการเขียนนะครับ รูปแบบที่ 1 ส่วนรูปแบบที่ 2 ในการเขียน เราก็สามารถเขียนได้ 48 คูณด้วย 2 ส่วน 12 นะครับ เขียนได้ 2 แบบนะครับ เราจะเอาสรุปว่าเราจะเอา 12 เนี่ยมาหาร 48 ก็ได้ หรือจะเอา 12 มาหาร 2 ก็ได้นะครับ เวลาอ่านนะครับนักเรียน ถ้าเกิดในข้อ 1 เราก็จะอ่าน 48 หารด้วย 12 หรือ 48 ส่วนด้วย 12 คูณด้วย 2นะครับ ในข้อ 2 จะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ในข้อ 2 48 คูณด้วย 2 ส่วน 12 หรือ 48 คูณด้วย 2 หารด้วย 12 นะครับ โอเคเราก็กลับมาที่ตรงนี้นะครับทีนี้ เมื่อกี้เราได้ความรู้มาแล้วนะครับก็คือเราก็เอาเป็น48คูณ2ส่วน12เอาตัวเลขนี้ก็ได้นะครับ แล้วส่วนข้างล่างนี่ในข้อ ข้างล่างนี้นะครับเราก็เป็น42คูณ12ส่วนด้วย2หรือจะเป็น ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วก็เราก็มาจับคู่ว่าตัวนี้เหมือนกับฝั่ง เหมือนกับอันไหนนะครับ2ส่วน12ก็คือเหมือนกับอันนี้นะครับดังนั้นเราก็โยงเส้นนะครับ ความหมายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับก็ต้องเป็นอันด้านบนนะครับ นี่นะครับ แต่การที่2เนี่ยจะอยู่ใต้48หรือจะอยู่ใต้ เลข12ก็ย่อมได้นะครับ มันก็มีความหมายเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูข้อต่อไปเลยนะครับ ในข้อต่อไปนะครับ อันนี้120คูณ10ส่วน5นะครับอันนี้มันจะหมายถึง120คูณ10แล้วก็หารด้วย5นะครับ ส่วนบรรทัดนี้นะครับก็คือ11หารด้วย3แล้วก็คูณด้วย210นะครับส่วนต่อมา8คูณ18หารด้วย ส่วนด้วย9นะครับส่วนด้วย9นะครับคุณครูอาจจะเขียนตัวเล็กนิดนึงโอเคเราก็จับมาดูนะครับ ในข้อนี้ก่อนนะครับ120คูณ10หารด้วย5 120หารด้วย5คูณ10ความหมายเหมือนกันนะครับ คูณ120คูณ10หารด้วย5หรือจะเอา120หารด้วย5ก่อนแล้วก็คูณ10ความหมายเหมือนกันดังนั้นเราก็ใช่แหละนะครับ ส่วนข้อต่อมานะครับ11หาร3ในทั้งหมดที่เหลือนี้ก็มีอันนี้นะครับ11คูณด้วย110คูณด้วย210หารด้วย3แต่อันนี้11หารด้วย3แล้วคูณด้วย210ก็เหมือนกันนะครับใช่เลยความหมายเหมือนกันนะครับ จะคูณก่อนหรือจะหารก่อนโอเค นะครับ เสร็จแล้วข้อต่อมานะครับ <laughs> ทำเสียงประหลาดข้อต่อมาก็คือ8คูณ18แล้วหารด้วย9ก็ต้องเป็นอันนี้นะครับ8คูณ18หารด้วย9หรือ18คูณ18ส่วนด้วย9นั่นคือการพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ความหมายเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในโจทย์สไตล์แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์ในสไตล์ต่อไปนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับเป็นการหาผลคูณนะครับ เป็นโจทย์อีกแบบหนึ่งนะครับ6ส่วน25 คูณด้วย 200 หรือ5ส่วน16 คูณด้วย 64 แล้วก็โจทย์ข้อสุดท้าย 56 คูณด้วย3ส่วน8นะครับ โจทย์สไตล์แบบนี้นะครับ ให้หาผลคูณ นักเรียนก็ถามตัวเอง อะไรที่หาร ข้างบนได้ ข้างบนหมายถึงหารตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือหารตัวนี้ก็ได้ แล้วมันก็หาร ข้างล่างได้ ข้างล่างหมายถึงภายใต้ขีดตรงนี้นะครับ ภายใต้ขีดที่เป็นเหมือนเครื่องหมายหาร หารด้วย 25 นะครับ คำตอบก็คือข้างล่างเนี่ยชัวร์ๆแล้วมัน เลข 5 มันหารได้ ข้างบน 5 หาร 6 ไม่ลงตัว ก็คือ เราเรียกว่าหารไม่ได้นะครับ หารแล้วมันไม่ลงตัว เราเรียกว่าหารไม่ได้ หาร 6 ไม่ได้นะครับ หาร 200 ได้นะครับ แล้วก็เอา 5 5 หาร 25 ได้ 5 นะครับ 5 หาร 2 ไม่ได้ 5 หาร 20 ได้ 4 5 หาร 0 ได้ 0 นะครับ เสร็จแล้วมันก็เหลือ 5 ข้างล่างเหลือ 5 5 เอาอะไรมาหาร 5 ได้ลงตัว แล้วตัวนั้นเนี่ยเอามาหาร 6 ก็ได้ หรือเอามาหาร 40 ก็ได้ เอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 5 หารด้วย 5 ได้ 1 นะครับ เสร็จแล้วก็เอา 5 หาร 6 เอา 6 ตั้ง เอา 5 หารได้ไหม ไม่ได้นะครับ เอา 40 ตั้ง เอา 5 หารได้ไหม ได้ ก็ได้ 8 นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ มันเหลือ 1 แล้วนะครับ เราก็เอาตัวส่วนตัวเศษข้างบนมาคูณกัน ก็จะเป็นคำตอบ 6 คูณ 8 ก็ได้ 48 นะครับ 6 คูณ 8 ได้ 48 ในนี้ตอบแล้วนะครับ ข้อ 2 ก็ทำเหมือนกันนะครับ อะไรที่หาร 16 ได้ แล้วก็หารซึ่งเป็นอยู่ข้างล่าง แล้วก็หาร 5 หรือหาร 64 ได้ คำตอบก็คืออาจจะเอาแค่ 8 ก็ได้นะครับ 8 2 16 นะครับ แล้วก็ 8 8 64 นักเรียนจะคิดตัวเลขเยอะๆ ตัวใหญ่ๆได้ นักเรียนก็ฝึกท่องสูตรคูณเยอะๆนะครับ นักเรียนก็จะแม่นนะครับ เสร็จแล้วหารต่อไปอีกได้ไหม อะไรหาร 2 ได้ อะไร แล้วมันก็นำมาหารข้างบนได้ จะเป็น 8 หรือ 5 ก็ได้ คำตอบก็คือ 2 หาร 2 ได้ 1 2 หาร 8 ได้ 4 เสร็จแล้วอันนี้เหลือ 1 แล้วครับ ก็จบแล้ว เราก็นำข้างบนมาคูณกันนะครับ 5 คูณกับ 4 นะครับ มันก็ได้ 20 พอดี พอดีนะครับ เสร็จแล้วต่อมา 56 คูณ 38 นะครับ เราก็ ตัวข้างล่างก็8 1 8 ง่ายๆนะครับตัวข้างบนก็8 7 56เลย จบแล้วนะครับตรงนี้เพราะมันเหลือ1แล้วนะครับหารต่อไปมันก็ได้เท่าเดิมนะครับ ดังนั้นก็เอา7กับ3มาคูณกันได้เลยนะครับมาคูณกันได้เลยคำตอบก็คือ21นั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับนักเรียน มาลีซื้อดินสอ4แท่งจ่ายเงินไป24บาทนะครับ แท่งละเท่าไหร่4แท่งนะครับ4แท่งเนี่ยเป็นเงินถึง24บาทนะครับ แสดงว่าอันนี้เกี่ยวกับเรื่องการคูณการหารนะครับ คือ4แท่ง24บาทนะครับ แท่งละเท่าไหร่ก็คือเอา24เนี่ยหารด้วย4นะครับ มันก็ได้เท่ากับ6นะครับ6บาท หมายความว่า1แท่งเนี่ยมันก็คือ6บาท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 นะครับ1แท่งเท่ากับ6บาทก็คือแท่งละนะครับแท่งละ6บาทคุณครูเขียนสั้นๆนะครับ ถ้าเขียนยาวๆก็จะเขียนว่าดินสอ ราคาแท่งละเท่ากับ6บาทนะครับอันนั้นเขียนยาวๆให้เรียบร้อยสวยงามแต่คุณครูทำโชว์ให้ดูสั้นๆนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาของนักเรียนนะครับ ครับเราก็มาต่อกันในข้อ2 3 4นะครับ2 3 4เราก็เป็นอันว่าจบแล้วนะครับ ในข้อ2นี้นะครับเป็นโจทย์แบ่งน้ำองุ่นเนี่ย 1.75 ลิตรแบ่งใส่แก้ว5ใบใบละเท่าๆกัน แก้วแต่ละใบจะมีน้ำองุ่นกี่ลิตรนะครับอันนี้ก็คือแก้วใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4แล้วก็ใบที่5นะครับ 1.75 นะครับแบ่งใส่น้ำ5ใบติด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 ติ้งตองนะครับมี5ใบแสดงว่าอะไรครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5ใบ แสดงว่า 1.75 เนี่ยเป็นเรื่องของการแบ่งก็คือเป็นเรื่องของการหารนะครับหารด้วย5นะครับ ทีนี้นักเรียนจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับการหารหรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ 1.75 หารด้วย5นะครับนักเรียนก็หารไปเลยนะครับลงท้ายด้วยเลข5กับเลข5มันย่อมหารกันลงตัวนะครับอันนี้คือเทคนิคสุดยอดนะครับอันนี้ก็หารไปเลยนะครับจุดทศนิยมก็ตั้งตรงนี้เลยนะครับ5 1 5 1หารด้วย5ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือไม่ได้ก็เอา1มาใส่ตรงนี้นะครับ 17 หารด้วย 5 ได้ไหมได้นะครับ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 นะครับ เอาอย่าเกิน 17 5 3 15 ก็เหลือเศษเท่าไหร่ครับ 15 อันนี้มัน 17 ก็เหลือเศษ 2 เอา 2 มาใส่ตรงนี้นะครับ 5 1 5 1 5 5 5 25 นะครับคำตอบก็คือ 0.35 นะครับ เราก็ใส่แบบนี้และ ลิตรนะครับ หน่วยเป็นลิตร อันนี้ก็คือถ้าเราแบ่งใส่แก้ว 5 ใบ มันก็จะได้ ใบละ 0.35 ลิตรนะครับ 0.35 ลิตร ข้อต่อมามะโหนก <laughs> ชื่อมะโหนกนะครับ คุณครูตั้งเองนะครับ 48 ผลมีมะม่วง 48 ผล เจี๊ยะปึ้งไปทานไป 1/6 ผล มะโหนกทานมะม่วงกี่ผล ก็คือ 48 ผลนะครับ ทานไป1ใน 6 ทานไป1ใน 6 ของมะม่วงของก็คือคูณนะครับ มะม่วงทั้งหมดก็คือ 48 ของก็คือคูณนะครับ เอา1/6 มาคูณ แล้วก็ อะไรหาร 6 ได้ อะไรหาร 48 ได้ ถ้าเกิดเราคุ้นๆ เราก็จะ รู้เลยว่าเอาแม่ 6 หารเนี่ยแหละนะครับ 6 หาร 6 ได้ 1 6 หาร 48 ได้ 8 คำตอบก็คือ 1/6 ก็คือทานไปเท่ากับกี่ผลครับ 8 ผลนะครับ ข้อ 2 นะครับ คุณครูอาจจะไปเร็วนิดนึง ถ้านักเรียนไม่ทันก็สามารถดูซ้ำได้นะครับ สรุปก็คือมะม่วง 48 ผลทานไป 1/6 ของมะม่วงทั้งหมด ของแปลว่าคูณมะม่วงทั้งหมดก็คือ 48 นะครับ เราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ 1/6 คูณ 48 เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเขียนแบบที่คุณครูทำให้ดูแบบนี้ก็ได้นะครับ ถัดมาในข้อสุดท้ายข้อ 4 ยายหนิงนะครับ มีที่ดิน 30 ไร่นะครับ แบ่งมาแกะแบ่งก็คืออะไรครับ หารให้หลาน2คนนะครับ ให้หลาน2คน แต่หลาน1คนเนี่ย แต่ละคนเนี่ยได้รับที่ดิน1ใน3ของก็คือคูณที่ดินทั้งหมดก็คือ 30 นะครับ แต่ละคนได้เท่านี้นะครับ ได้เท่านี้ นะครับ ยายหนิงแบ่งที่ดินให้ลูกกี่ไร่นะครับ ก็คือยายหนิงเนี่ยแบ่งเท่านี้ก็คือไม่ได้แบ่งทั้งหมดเลยนะครับ แบ่งแค่คนละ1/3 ก็เอา1/3 คูณ 30 นะครับ อะไรหาร 3 ได้ อะไรหาร 30 ได้ โดยใช้ตัวเลขเหมือนกันก็คือคำตอบก็คือ 3 3 หาร 3 ได้ 1 3 หาร 30 3 1 3 แล้วก็ 0 นะครับ คำตอบก็คือ 10 ไร่ คนละ10ไร่นะครับอันนี้ก็คือแต่ละคนเนี่ยนะครับได้รับที่ดิน10ไร่นะครับรวมเป็น คนที่1คนที่1ได้10ไร่ คนที่1ได้10ไร่ คนที่2ได้10ไร่เหมือนกันนะครับ เก็บไว้เองไม่ให้ใคร <laughs> นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนเรียนคณิตศาสตร์อย่างมีความสุขนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับจะได้ติดตาม เลขสุดยอด BestVDO นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโย่
And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.